ใช่ไหมอ๋อ Grand Chicken Rice Grand Chicken Rice ทำไมสั่งมาสองอันเลยอะผักผัดผักอะ
ผักไม่เหมือน
โอ้ผัดผัก เต้าหู้เนี่ยเป็นอาหารประจำของสามีเลยสามีชอบเต้าหู้แบบนี้
เดี๋ยวก่อน
ผัดผัก โอ้เฟรนช์ฟรายแท่งยาว
Kasih ini saya.
ไก่
Thank you.
เช็ดก่อนไหมคะ ข้าวมันไก่ ผัดผัก เต้าหู้เต้าหู้อะไรเต้าหู้ทรงเครื่องสามีชอบ น้ำซุปไหนชิมสิคะ อร่อยไหมครับ โอ้ร้อนเหรออร่อยไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมข้าวมันไก่ให้พ่อชิมก่อน
อย่าเอายาวๆอย่าเอายาวๆกินแบบนี้แหละ ชิมอะไรก่อนนะคะ
อ่ะพี่หมิงจิ้มชิม อร่อยไหมชิมก่อน
ไม่มีน้ำจิ้ม เดี๋ยวก็ต้องขอเขานะ
กินเปล่าๆอร่อยไหม
อืม แฮม
แม่จะมาชิมข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เอาผักก่อนแล้วกันชิมผัก ผัดผักที่บอก
มีกระเทียมไหม มีกระเทียมไหม
เอา ซอสเขาจะเค็มๆหน่อยเนาะ ข้าวมันอ่ะอร่อย ไก่ ใส่น้ำจิ้มก่อน
กินนี่ก่อน
แต่ข้าวมันเขาอร่อยจริงๆนะ ที่นี่ชื่อร้านอะไรอะชิคเก้น
สุดละ
เดี๋ยวไปดูหน้าร้านอีกที
เจ้าหวานอีก มันไม่เอา
อร่อย อร่อย ผัดคะน้า อร่อย เดี๋ยวลองเต้าหู้ก่อนเต้าหู้ทรงเครื่อง คือเต้าหู้ทรงเครื่องเนี่ยสามีชอบ อยู่ที่ห้างอะไรนะป้าที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
นี่ก็อยู่
เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเป็นห้างอะไรแล้วก็ชื่อร้านข้าวมันไก่อะไรอร่อย อร่อยอร่อย ไก่เขาอร่อยมาก อร่อยเดี๋ยวแนะนำว่าร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะครับ หลังจากกินกันแล้วหมดเรียบ <laughs> อร่อย แต่ว่า มันจะมีผัดผักไอ้เนี้ย เหมือนผักผัดอะไรนะกวางตุ้งเหรอ ยอดกวางตุ้งอ่ะเค็มไปหน่อย ผัดยอดคะน้าโอเคอร่อย ไก่เขานุ่มๆไก่เขานุ่มอ่ะปิดท้ายนี่ มันเหมือนนะ มันเหมือนเฟรนช์ฟรายอ่ะ แต่มันไม่ใช่มัน ไม่รู้อ่ะสามีเรียกอะไร เหมือนโรตีอ่ะโรตีหลอดๆอ่ะข้างในก็จะมีไส้
โรตีแผ่น
อันนี้อร่อยอยู่ จิ้มกับ มายองเนส มาให้สามีกินก่อน กวนตีนนะ อร่อย เดี๋ยวครั้งต่อไปจะพาไปชิมที่ไหนเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องจริงใจด้วยนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ไหนของมาเลอีก ติดตามกันนะ